สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MAMEMA นะคะ วันนี้ในที่สุดอีกแล้วนะ เรารอกันทุกอาทิตย์เลย ตื่นเต้นกันทุกอาทิตย์เลย ในที่สุดเราก็จะได้ดู Kimetsu no yaiba อี พี ที่สิบกันแล้วนะคะ ถึงแม้ว่า อี พี ที่แล้วจะจบไปแบบสิ้นหวัง แล้วเราก็ได้ข่าวมาว่า อี พี หน้าก็จะจบภาคย่านเริงรมย์กันแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะคิดไม่ออกก็ตามว่ามันจะจบยังไงภายใน อี พี สอง อี พี เนี่ย สู้กันมาตั้งแต่ อี พี ห้า อี พี หก จะจบภายใน อี พี สอง อี พี ในขณะที่ตอนนี้ก็สถานการณ์ย่ำแย่สุดๆ จะชนะยังไงก่อน พูดเราก็อยากดูเลย เอาเป็นว่าจะเท้าความกันแค่สั้นๆนะคะ เราจะได้ไปดูแล้วนะคะ ขณะนี้ก็ใกล้ได้เวลาฉายแล้วด้วย แล้วเราก็จะมาคุยคุยกันก่อน นั่นก็คือ อี พี ที่แล้วเนี่ย จากตอนแรกที่สู้กันสองฝั่งใช่ไหม ก็คือจะเป็นทันจิโร่ ท่านอุซุย สู้กับกิวทาโร่ ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นเซนิสึ อิโนสุเกะ สู้กับดาคิ ก็เกิดการเปลี่ยนแผนขึ้นมา เนื่องจากว่าเหมือนมันยืดเยื้ออะ เขาก็เลยต้องเปลี่ยนแผนกันโดยการที่ให้ทันจิโร่เนี่ยไปช่วยฝั่งอิโนสุเกะ เพื่อที่จะว่าเฮ้ยอย่างน้อยตัดหัวได้สักตัวใดตัวหนึ่งก่อนอะ เออ พอทีนี้เขาก็เลยกลายเป็นว่าท่านอุซุยของเรานั้นใช้เดี่ยวกับกิวทาโร่ที่โหดมากๆ นั่นแหละ ส่วนฝั่งทันจิโร่ก็คือทำได้สำเร็จนะ ตัดหัวมาได้ แต่ความดีใจนั้นอยู่กับเราได้ไม่นานค่ะ อยู่ดีๆกิวทาโร่ก็วิ่งปรู๊ดก็มาแทงกลางอกอิโนสุเกะเลย แล้วก็จิกหัวน้องตัวเองกลับไปอีกต่างหาก คือง่ายๆพอเห็นฉากนั้นอะเรารู้สึกแบบเราสิ้นหวังเลยอะรู้สึกว่าที่ทำมาแม่งแบบศูนย์เปล่าอะสู้กันมาตั้งนานมันศูนย์เปล่าอะเหนื่อยกันมาตั้งนาน ทีมเวิร์กกันมาตั้งนาน ดึงเอากลับไปได้ง่ายๆเลยอะแล้วทุกอย่างอยู่ดีๆก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย พลิกแบบเร็วมากแบบคราวที่แล้ว อี พี แล้วเราแบบตั้งรับไม่ทันอะเออเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นหรอคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบไวมากหันไปอีกทีท่านอุซุยเราลงไปนอน พร้อมกับมือขาดแหละ ซึ่งก็ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงโอ้ยคงจะไม่เป็นอะไรไปอีกคนใช่ไหมเอาเป็นว่าเครียดมากรู้สึกว่าแบบเจอข้างขึ้นนี่มันไม่ง่ายจริงๆขนาดต่อให้เป็นอันดับที่สุดท้ายแต่มันก็ไม่ใช่ท้ายสุด <laughs> เออคือมันยังไงมันก็มันโหดมากอะแต่จริงๆอะคือเราเราเห็นเราเห็นคนเขาพูดกันมาเยอะเยอะแหละว่าข้างขึ้นยังไงเสาหลักก็เดี่ยวๆด้วยไม่ได้ แต่มันก็ คือตอนแรกเราก็จะบอกว่า เอ้ย แต่ก็มีทันจิโร่ตั้งสามคนเลยนะ ที่แบบว่า เอ้ย ฝีมือก็ก็พอโอเค แต่เราลืมไปว่า ฝั่งนู้นก็ก็ห้อยน้องสาวเข้ามาด้วยไง เออ มันก็เลยกลายเป็นว่า เออ ก็ยาก ยากขึ้นไปอีก เอาเป็นว่าเนี่ย อี พี เนี้ยจะได้รู้แล้วว่า เขาจะพลิกสถานการณ์ยังไง เนซึโกะหรอ หรือมีใครมาช่วยหรอ ทันจิโร่จะอีโวได้มากกว่านี้อีกไหม คือทันจิโร่สู้ชีวิตมากเลยเนาะ โดนแล้วโดนอีกอะ ทำท่าจะตายตั้งแต่ ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เลือดขึ้นตาแล้วอะเออ ที่หายใจไม่ทันอะมันก็ยังสู้ต่อ ไม่ไหวก็ยังต้องเรียกว่า ยังไง ไม่ไหวบอกไหวอะไรอย่างเงี้ย อืม ทันจิโร่สู้ชีวิต เอาเป็นว่า เราก็จะต้องมานั่งกุมขมับแล้วนะคะ อยากรู้ก็ต้องไปดู เพราะฉะนั้นจะไปดูแล้วก็ ไปดูกันเลย เนี่ยเซนิสึจะเป็นอะไรด้วยไหมเนี่ย ฟันไปหลายหลังมาก วิแล้วน้องเนซึโกะหลุด อิโนสึเกะ อุซุยลงไปนอนเลยอ่ะ ตอนที่สิบห้ามยอมแพ้เด็ดขาด อ๋อ อย่าเพิ่งยอมแพ้อ๋อ อืม ย้อนมานี่เลยอะ
謝らないで。お父さんが病気で死んだのも悪いことみたい。精一杯頑張ってもダメだ。かないわ。
อืม
謝ったりしないで。お兄ちゃんなら分かってよ。私の気持ちを分かってよ。
โอ้ ขนลุก วอดวายมากรอบๆ โอ้โห พัง ยับเลยอะ ที่เหลือเป็นไงมั่งวะเนี่ย อืม
ここの住人たちはみんな逃げれたんだろうか。
หนีไปหมดแล้ว
禰豆子は
อ๋อ น้องยังนอนอยู่ อุ้ย What? โอ้โห แม่งอยู่กันครบเลยอะ โอ้โห ชิวๆด้วย ต่อเรียบร้อยแล้วด้วยหัว เฮ้ยเซนิสึก็ด้วยเหรอ
イノシシは心臓を一つき、黄色い頭
เออเนี่ยเนี่ย
やられて心臓も止まって死んじまった。
เฮ้ยหัวใจหยุดเต้นไปแล้วเหรอ
みっともねえな、みっともねえな、お前ら本当にみっともねえな。と
ทำไงวะเนี่ย
なんで俺を殺さない。
อืม
なんだ、腕がしびれてる。まだ力が入らない。今首を狙っても切れない。
ยากอะ
禰豆子は俺の妹だ。
อ๋อ ทำแล้ววะ
やっぱりそうか、みっともねえなお前。全然妹守れてねえじゃねえか。
เออดิปีดดิ
まあ仕方ねえか、お前は人間。
ว่า คุยอะไรกันวะเนี่ย จะทำอะไรปะวะ ว่าแล้ว โคตรชั่วเลยอ่ะ
今どんな気持ちだ。一人だけみっともなく生き残って、頼みの綱の妹はほとんど力を使い果たしてるぜ。なあ、虫けら、ボンクラ、のろまのふぬけ、役立たず、なんで生まれてきたんだお前は。どうする？弱い弱いボロボロのみっともねえ人間の体で俺の首を切ってみろ。
ม่วงเลย ฟัน โดนมึงโดน
さあさあさあ。
ตกใจนึกว่าจะเกิดอะไรขึ้น สถานการณ์ย่ำแย่มากเลยอะ หนี มันต้องหนีอ่ะ มันมันไม่ได้อ่ะ
そうかそうか、土壇場で心が折れたか。みっともねえな、本当にみっともねえ。
จะชนะยังไงวะเนี่ย อุ๊ย เนี่ย มันเร็วมากเลยอ่ะ ทันจิโร่แบบ วิ่งไหวได้ยังไงวะเนี่ย แม่งเป็นอสูรก็พูดได้เดี๋ยววะ อะไรอ่ะ อุ้ยนิ้ว สงสารทันจิโร่อ่ะ
みっともねえが、俺は嫌いじゃねえ。俺は惨めでみっともなくて汚いものが好きだからな。お前の額のその汚い傷、いいな、愛着が湧くな。そうだ、お前も鬼になったらどうだ。妹のためにも。そうだそうだ、それがいい。鬼になったら助けてやるよ。仲間だからな。そうじゃなきゃ妹もぶち殺すぞ。他人の妹なんか心底どうだっていいからな。
やだ、
うん。
お兄ちゃんやめてよ。私絶対嫌だからね。
うん。
鬼になればいい。
ก็ชวนกันเก่งเนาะ
さあ。
อุ๊ย โอ้โห
やけくそで頭突きかよ。効かねえぜこんな。
แน่ใจ วืบเลยวะวืบเลยวะ
体がうまく。
お兄ちゃん何してるの？早く立って。
เจอแรงโขกหัวเข้าไป
なんだこれは。
อสูรยัง
剣のだぞ。
อ๋อ
取りに行ってやがったな。
อืม
隠して。
อืม
こいつ。これだけボロボロになってこれだけ力の差を見せたのに
โอ้ย อ๋อ
一人。
อุ้ยใช่ป่ะตำรวจเฮ้ย โอ้ได้ปะวะ ขนลุก เฮ้ยไม่ขาดแน่เลยว่าละ อืม
もし俺が鬼に落ちたとしても、必ず鬼殺隊の誰かが俺の首を切ってくれるはず。
อืม โอ้โหเนี่ย สุดๆเลยนะโดนพิษแล้วยังแบบขยับได้อีกอะ
必ず勝つ。俺たちは。
ได้เหอะอุ้ย เข้าแล้ว
嘘でしょ。そんなやつに首切られないでよ。
เฮ้ย มาแล้ว
こいつ、あの瓦礫から抜けやがった。
โอ้โห สุดยอด
雷の
โอ้โหสุด
一の。
ขาด ขาด ลำแสงอะไรเนี่ย ขาดพร้อมกัน ขาดพร้อมกันอย่างนี้เหรอ
にかいしか使えない。足がダメになる。使っていて後がない。今以外首を狙える。
โอ้
炭治郎。
จะได้ไหม ขาดพร้อมกันเถอะขาดพร้อมกัน
弱体化しているはずなのに、まだ力が足りないのか。
มันเอาออกได้แล้ว
毒からもう
เห็นไหม
巻き込んで刀が押し戻さない。
ไม่
もう少しだったのに。あともう少しだ。
โอ้ย โอ้โห
速度が上がる。毒を分解してる。
โอ้โหทันจิโร่รับมือได้ไงวะเนี่ย
諦めるな、諦めるな。
ทันจิโร่
死んでない、死んでなかったこいつ。
เชี่ยซุย
そうか、筋肉で無理やりに心臓を止めてやがったな。そうすりゃ
โอ้โหถือคนเนี้ย
一時的に止まる。譜面が完成した。勝ちに行くぞ。笑わせるな。
โอ้โหซุย What?
本山旋回を全て弾いた。
すごいจริง
譜面、譜面だと。俺の血気逆にして。
โดนแน่ โดนแน่ โอ้โห วิภาพเมื่อกี้แบบ โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้ย โอ้ โอ้ยเกินไป เกินไปโอ้ย โอ้ เฮียโคตรไวอะ
でもそれじゃ勝てない。宇髄さんの方が先に限界が来る。
เออ
その前にやらなければ。俺が切るんだ。
เออ นิ้ว โคตรเดือดอะแบบตายเป็นตายแล้วอะ อุ๊ย
遅いんだよ。てめえはノロだ。
อุ๊ยเฮ้ย
どれだけお膳立てされてもダメだ。おしまいだな、毒で。
ไอ้เชี่ย เฮ้ยโอ้ยจอย
首を切る。諦めない。絶対に切る。
ได้เหรอได้เหรอได้เหรอ
手の力じゃダメだ。全身の力で切るんだ。
อื
頭のてっぺんからつま先まで使え。体中の痛みは全て忘れ
ม โอ้ โหเสียวคางแวบ
渾身の一撃じゃ足りない。そのひゃくばいの力をひねり出
ๆ เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
くそ、こんなガキに。まずい、切られるぞ。
ไอ้เชี่ย What the fuck
いや、大丈夫だ。俺の首が切られても妹の首がつながってるよ。まずこっちを始末する。
อืม โอ้ยเซนิสึคนเดียวอ่ะ
私の首を切るより早く、私があんたを細切れにするわよ。
ขนาดเร็วๆแล้วเนี่ย
なんでよこいつ、お兄ちゃんが心臓刺したのに。
俺の体の柔らかさ
อิโนสุเกะ
内臓の位置をずらすなんてお茶の子さいさいだぜ。険しい山で育った俺には毒も効かねえ。
อ๋อ ฉีกเลยฉีกเลยขาดพร้อมกัน ขาดตายตายโอ้ย
早く円
ใช่
界を。
อย่าทัน โอ้ยทันจิโร่ เย้ กูเหนื่อยแบบไปไปสู้กับเขาด้วยอ่ะ โหแล้วกิ้งกิ้งมาเจอกัน โอ้โห
切った。切った。
ฆ่าแล้ว
切った切った。切りましたよ、ひなつるさん。草場の陰から見てください。あんた意味わか
ลงมาจากโลก ยัง ยังไม่ตายเว้ย
何か様子が変だわ。
เนี่ยไม่ไหวกันแล้วอ่ะ ทันจิโร่จะตายก่อนไหมเนี่ย อืม
なんとか呼吸で。
โอ้โหอึดอัดแทนเลยอะทำเสียงอึดอัดมากอะ
毒が回るのを遅らせ。
โอ้ย
なんだ。
มีอะไร
何か言ってる。
โห
首切れてなかったですか。
ท่านอุซุยก็สะบักสะบอมแล้วอ่ะ
臼井さんが
วิ่งอะไรอ่ะ
何か。
What? ฮะ อะไรมันยังปล่อยออกมาได้อีกเหรอ เฮือกสุดท้ายเหรอหรือไงอ่ะ อืมดูภาพเดี๋ยวควันค่อยๆหาย ฮะ <coughs> จบ เอาเปลี่ยนฉากจบด้วย มีตัวไหนที่ไม่ค้างบ้างบ่ เอ้ยมันไวมาก นี่ผ่านไปยี่สิบนาทีแล้วเหรอ ดินดิน อุ้ยอ้าว
ここでこんな危機を何度も乗り越えてきたお兄ちゃんのあれについての大正こそこそ噂話です。お兄ちゃんの石頭はお母さん譲りなんです。
ฉันปรับอารมณ์ไม่ทัน
お母さんはまだ私が小さい頃、
รู้สึกอ๋อรับบทเป็นหมูป่า
イノシシを
มอง
頭突きで撃退したこともあるって聞きました。
ว้า
次回最終話、何度生まれ変わっても
นึกว่าจะเกิดใหม่อีกกี่ครั้ง
お兄ちゃんなら。
จบกันไปแล้วนะคะ กับ Kimetsu no yaiba อี พี ที่สิบ จบกันไปอย่างรวดเร็ว แบบเดือดมาก เอาจริงๆมันมันก็มันก็คงจะไม่เร็วแต่แต่เราดูแล้วเรารู้สึกว่าแบบ มันผ่านไปเร็วมากเลยอ่ะ อืม แต่อย่างน้อยก็ตัดปมกันแต่เราแต่ว่าทำไมมันเหมือนมันยังไม่จบทาโร่นี่ยังยังใช้มนต์อสูรโลหิตได้เหรอหรือว่าก่อนที่ก่อนที่เขาเรียกว่าอะไรอะก่อนที่จะสลายไปเขาเขาใช้ได้ทันอย่างนี้เหรอใช่ป่ะอารมณ์แบบมันยังไม่ทันสลายก็ใช้ได้โหลวะนี่นึกว่าแบบตัดแล้วก็จบสักทีอะไรอย่างงี้แบบอ้าวฉันต้องรอไปอีกหนึ่งอาทิตย์อีกแล้วเหรอเนี่ยเอาจริงๆก็รู้แหละว่ามันต้องรออะแต่ไม่รู้ไม่คิดว่าฉันจะต้องหอบความค้างคานี้ไปอีกตั้งหนึ่งอาทิตย์อีกแล้วเหรอเนี่ยใดๆคือ <laughs> อิโนสุเกะทุกคนยังอยู่ดี <sighs> ไม่ชั่วเออมี <laughs> เมื่อกี้ก็งงช็อกไปนิดนึง <laughs> ย้ายอวัยวะภายในเอาจริงๆตอนแรกปลดกระดูกเนี่ยพอเข้าใจนะเคยดูหนังจีนปลดข้อต่อปกปกมุดอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบย้ายอวัยวะภายในย้ายยังไงวะเกินไปนี่มันไม่ใช่หมูแล้วมั้งเนี่ย <laughs> มันตัวอะไรเนี่ยมันไม่ใช่หมูแล้วนะเนี่ยเอออยู่ในป่าทรหดถึงก็ต้องย้ายอวัยวะเลยวะโอ้ยเอาเป็นว่าก็ยังดีทุกคนยังอยู่ดีถึงแม้ว่าเมื่อกี้ตอนจบ อี พี มันเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่เอาเป็นว่าที่ดูเมื่อกี้ทุกคนอยู่ดีโอ้ยตอนแรกตกใจคิดว่าจะเป็นเซนิสึกับทันจิโร่นี่แหละที่ตัดกันคนละหัวแบบฉันตกใจมากเฮ้ยสองคนนี้ได้ตัดหัวหรออะไรเงี้ยโอ้สุดท้ายก็ยังต้องช่วยกันนะมันไม่ง่ายขนาดนั้นจริงๆมันยากมากเลยนะเนี่ยอสูรแบบเท่าที่ดูมานี่ทรหดสุดแล้วปะเนี่ยรู้สึกว่ายาวนานมากอย่างว่าแหละด้วยความที่ว่าเป็นข้างขึ้นด้วยส่วนตอนที่ที่สู้กับอาคาสะก็ที่มันมันยังไม่นานเท่านี้มันอาจจะเพราะว่าเดี่ยวๆกันอืมมันก็เลยจบไปคือก็อย่างที่คนเขาว่ากันแหละว่ายังไงเสาหลักก็เดี่ยวๆกับข้างขึ้นไม่ได้อยู่ดีก็เลยจบไปพออันนี้มาอันนี้มันก็ไม่เชิงเดี่ยวๆเนาะมันก็ยังมีทันจิโร่ช่วยแต่คราวที่แล้วอะทันจิโร่ก็ไม่ไหวประสบการณ์การฝึกฝนอะไรก็ยังไม่ถึงก็เลยยังช่วยช่วยช่วยเรนโงคุสู้ยังไม่ได้ตอนนี้ รอบนี้แบบ จะพักฟื้นกันกี่เดือนกี่ปีวะเนี่ย คือนิ้วทันจิโร่แบบ อืมฉันดูฉันปวดอ่ะ ดูแล้วฉันนึกถึงเดกุเลยอ่ะ ตีดโพะแล้วนิ้วม่วงเงี้ย นึกถึงไมฮีโร่เลยอ่ะ แบบ นี่มันผู้สืบทอด All for One มันเนี่ย คนละเรื่อง โอเค เอาเป็นว่า อี พี นี้ดุเดือด แล้วภาพก็แบบ เมื่อกี้รู้สึกแบบ เฮ้ยแบบ ไอ้ที่นิ่งๆไปนี่คือแบบว่ารู้รู้สึกเป็นบุญตาที่ได้ดูมาก มัน ภาพมันสวย มัน smooth มันแบบเอฟเฟกต์อะไรทุกอย่างแบบ โอ้ยพูดแล้วฉันขนลุก คือเขาจัดเต็มทุก อี พี จริงๆนะ แบบงานคุณภาพทุก อี พี จริงๆ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่ผ่อน ดีไม่ผ่อนเลยค่ะ ดีจริงๆ เรื่องงานแอนิเมชัน ของสตูดิโอนี้ ที่สุด เอาเป็นว่าเราคงจะต้องจบคลิปไว้แค่นี้ก่อน ทุกคนก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อที่อาทิตย์หน้าพอเราอัพปุ๊บเนี่ย อี พี ใหม่ทุกคนจะได้ดูก่อนใครเลยนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะ บ๊ายบาย